ทางภาคใต้นะคะ ฝนยังคงตกหนักอย่างต่อเนื่องทำให้ณขณะนี้มีน้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำท่วมขังในหลายจุดในเขตของอำเภอเมืองพัทลุง โรงเรียนหลายแห่งต้องปิดการเรียนการสอนเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางของเด็กๆค่ะ หลังจากที่พื้นที่ของจังหวัดพัทลุงมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ ส่งผลให้มีน้ำท่วมขังแล้วก็น้ำป่าในพื้นที่ของอำเภอกงหลา อำเภอศรีนครินทร์ แล้วก็อำเภอเมืองพัทลุง และวันนี้เองนะคะ มวลน้ำจากอำเภอศรีนครินทร์ แล้วก็อำเภอกงหลา ไหลลงสู่พื้นที่เมืองพัทลุง ซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำจากทั้งสองอำเภอ ทำให้น้ำที่หลากมาตามลำคลอง เอ่อล้นเข้าท่วมสวนยางพาราแล้วก็สวนปาล์ม บริเวณเขตรอยต่อหมู่ที่ห้า ตำบลปรางหมู่กับหมู่ที่สิบ ตำบลเขาเจียกค่ะ ขณะที่ในเขตเทศบาลเมืองพัทลุงน้ำก็ยังคงเอ่อล้นจากลำคลองเข้าท่วมผิวถนน บริเวณชุมชนบ้านนางลาด ชุมชนบ้านลาดเหนือ ซึ่งก็เป็นช่วงน้ำสูงนะคะ ประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร ทำให้โรงเรียนในเขตเทศบาลต้องทำการปิดการเรียนการสอนหลายแห่งเป็นเวลาหนึ่งวัน เพื่อความปลอดภัยของเด็กนักเรียน เพราะว่าบางโรงเรียนนั้นยังคงมีน้ำท่วมขังสูงค่ะ โดยจังหวัดพัทลุงก็มีการออกแจ้งเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังฝนตกหนัก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก แล้วก็ดินโคลนถล่ม ประกาศไปจนถึงวันนี้นะคะ จนถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ไปดูกันต่อที่จังหวัดสงขลานะคะ ชาวประมงพื้นบ้านทั้งที่บ้านบ่ออิฐและบ้านเก้าเส้งต่างนำเรือประมงพื้นบ้านกว่า สามสิบ ลำค่ะ ขึ้นมาจอดบนชายหาดที่บ้านบ่ออิฐตำบลเกาะแต้วอำเภอเมืองสงขลา เพื่อที่จะหลบคลื่นลมแรงนะคะ เนื่องจากที่บ้านบ่ออิฐนั้นมีเขื่อนป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งที่กรมเจ้าท่าสร้างต่อเนื่องไปจนถึงบ้านปึกหมู่สิบ ตำบลนาทับอำเภอจะนะ รวมระยะทางแล้วเนี่ยกว่า ห้า กิโลเมตร ซึ่งน่าจะช่วยป้องกันคลื่นและการกัดเซาะชายฝั่งในช่วงฤดูมรสุมแบบนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ ทั้งนี้ในพื้นที่จังหวัดสงขลาก็ยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องค่ะ ซึ่งเป็นผลกระทบกับร้านค้าที่เขาอยู่ตามริมชายหาดชลาทัศน์ที่เป็นร้านค้ากลางแจ้ง โดยเฉพาะร้านกาแฟริมหาดแบบนี้ เพราะว่าอะไรเวลาฝนตกอย่างที่คุณผู้ชมเห็น ลูกค้าก็บางตาค่ะ ลูกค้าน้อยนะคะ ไม่มีใครมานั่งจะมานั่งที่ร้านก็ลำบากเปียกไปหมด ส่งผลต่อรายได้ทำให้ยอดตก ซึ่งก็เป็นปัญหาที่แม่ค้าก็ต้องประสบพบเจอทุกปีนะคะ
ค่ะ ส่วนทางด้านของเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ถึงแม้ว่าจะมีคำเตือนให้เรือประมงแล้วก็เรือโดยสารเฝ้าระวังสถานการณ์คลื่นลมแรง สำหรับเรือสำราญไม่น่าจะมีปัญหาค่ะ โดยวันนี้มีเรือสำราญขนาดใหญ่เข้าเทียบท่าที่อ่าวหน้าทอนเกาะสมุยถึงสองลำ เป็นเรือสัญชาติอเมริกันทั้งคู่ค่ะ ลำแรกเนี่ยมาจากฮ่องกง ผู้โดยสาร หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ คน ลูกเรือ แปดร้อย คนอีกลำมาจากญี่ปุ่น ผู้โดยสาร เจ็ดร้อยห้าสิบ คน ลูกเรือ ห้าร้อยห้าสิบ คน ก็นี่แหละค่ะ อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ทำให้บรรยากาศท่องเที่ยวบนเกาะสมุยก็คึกคักเป็นอย่างมากค่ะ
ค่ะ